สวัสดีครับ หมอปิงนะครับ ศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ก็วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ซิลิโคนที่ มี ปัญหาอยู่ขณะนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับข่าวดังในขณะนี้ก็คือซิลิโคนเถื่อนเราใช้คำนี้แล้วกันทำไมถึงใช้คำว่าซิลิโคนเถื่อน บางคนอาจจะมีความคิดที่ว่า เอ๊ะ ก่อนผ่าตัดเนี่ย การที่หมอจะใส่ซิลิโคนเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ย มันใช้ซิลิโคนอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอ เพราะก่อนผ่าตัดหมอคงต้องทำให้วัตถุเหล่านั้นมันปลอดเชื้อก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปในร่างกายของเรา ไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นความคิดที่ผิด เพราะว่าซิลิโคนที่เราเลือกใช้เนี่ยหรือจะมาใช้ทางการแพทย์เนี่ยต้องเป็นซิลิโคนที่เป็น medical grade หรือ implant grade หรือเกรดที่เอาไว้ฝังในร่างกายเท่านั้น เพราะซิลิโคนเนี่ยมันแตกต่างกันครับ มันมีซิลิโคนที่ใช้เป็น industrial grade หรือว่าที่ใช้ในงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่ในร่างกายด้วยนะครับ มารู้จักซิลิโคนกันก่อน ซิลิโคนเนี่ยมันคือ ผลิตภัณฑ์ที่เริ่มมาจากยางเป็นสารโพลิเมอร์นะครับ โพลิเมอร์ก็คือเอาสารหลาย ๆ อย่างมาประกอบกัน พูดง่าย ๆ แล้วกัน เดิมเนี่ยมันเป็น สสารที่มันเป็นของเหลว การที่ทำให้แข็งได้เนี่ยมันต้องผ่านกรรมวิธี การกรรมวิธีทำให้แข็งเนี่ยมีหลายแบบครับ มีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น condensation หรือการทำ curing หรืออะไรก็ตามแต่ที่เอาเอาสารต่างๆ มาเป็น cross link ใน โมเลกุลของซิลิโคนที่ทำให้มันแข็งตัวขึ้นมา โจทย์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ซิลิโคนที่ฝังเข้าไปเนี่ยมันอยู่กับที่หรืออยู่คงเดิมตลอดเวลาโดยที่มีปฏิกิริยาต่อร่างกายน้อยที่สุด ทีนี้การที่จะทำให้ของเหลวมันแข็งตัวขึ้นมา ก็ต้องใส่สารอย่างอื่นเข้าไป เริ่มต้นเลยเนี่ย ถ้าเป็น industrial grade หรือว่าเกรดที่เป็นโรงงานเนี่ยเขาจะใช้ แร่อาจจะเป็นแร่ดีบุกนะครับใส่เข้าไปเพื่อให้มันแข็งตัวขึ้น หรือกำมะถันหรืออะไรก็ตามแต่เพื่อให้มันแข็งตัวขึ้น แต่ทีนี้ทั้งนั้นมันจะมี by product หมายถึงผลิตสารอื่นที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันแข็งตัวก็คือแอลกอฮอล์กับ acetic acid ซึ่งเหล่านี้มันเป็นปฏิกิริยาต่อร่างกาย สำหรับ medical grade หรือ implant grade เนี่ยซิลิโคนถูกทำให้แข็งตัวด้วยแพลตินัมครับ เอาแพลตินัมใส่เข้าไป cross link กับโมเลกุลของซิลิโคนทำให้แข็งตัวขึ้นมา โดยที่ไม่มี by product คือไม่มีไม่มีกรด และก็ ไม่มีแอลกอฮอล์ทำให้ไม่มีปฏิกิริยาต่อร่างกาย และสำคัญก็คือเมื่อใส่แพลตินัมเข้าไปซิลิโคนเนี่ยมันจะคงอยู่ในรูป แบบเดิมที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ย ไม่เปลี่ยนรูป สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็น industrial grade หรือซิลิโคนที่ใช้ในตามบ้าน เช่นซิลิโคน sealant หรืออะไรก็ตามที่เรา ยาขอบหน้าต่างไม่ให้รั่วซึมนะครับ เมื่อผ่านไปสักปี สอง ปี ปรากฏว่า ซิลิโคนเหล่านั้นจะ มีขนาดเล็กลงและเกิดการรั่วซึมใหม่ นั่นไงครับ industrial grade หรือบางอย่างมีกรดร่วมด้วยทำให้เป็นอันตรายต่อพื้นผิว นั่นหมายถึงว่าเราใช้ไม่ได้ใช้ซิลิโคนอะไรก็ได้ฝังในร่างกายนะครับ ต้องเป็นซิลิโคนที่เป็น medical grade สังเกตง่ายๆครับ ซิลิโคนเหล่านั้นต้องผ่าน อย. เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ว่าใช้ซิลิโคนอะไรก็ได้ มันต้องเป็นซิลิโคนที่เป็น implant grade หรือ medical grade เท่านั้นนะครับ เช็คง่ายๆ ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นต้องมี อย. ก่อนครับ อันที่สอง เลือกสถานบริการและแพทย์ที่ท่านมั่นใจครับ การศัลยกรรมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ขอบคุณครับ